ครับ สวัสดีครับ
เลิกดีครับพี่บ๊วยขา
วันนี้ฤกษ์ดีนะครับ ก็เป็นสมโภชพญาวาสุกรีนาคราชเนาะที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเหมือนกับ แลนด์มาร์คของบางกรวยนนทบุรีนะครับ แล้วก็ที่ตั้งใจทำเนี่ยเนื่องจากว่าพ่อครูพราหมณ์ปอเล่มพิชรัตน์ที่ พอหลังจากทำช่องส่องผีแล้วแล้วเรามีเอ๊ะเราจะปรึกษาใครดีเราจะศรัทธาใครได้บ้างเพราะเราเจอพอทำช่องส่องผีเราไม่รู้ว่าเราจะศรัทธาใครก็เลยยกมือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะตอนนั้นก็ขอพระเจ้าตากนั่นแหละว่าขอให้เจอครูบาอาจารย์จริงๆก็ได้มาเจอพ่อครูพราหมณ์ปอเลี่ยมพิชรัตน์ที่สืบสายมาจากโหนแชล่มเลี่ยมพิชรัตน์ที่เป็นโหนเกาะตะลุเตาโหนการเมืองนั่นนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ ก็ได้เรียนโหราศาสตร์ก็พอเรียนกับพ่อครูพราหมณ์พ่อครูก็เหมือนแบบอ่ะ พ่อครูพราหมณ์สอนผมได้ประมาณหกเดือนพ่อครูก็สิ้นแต่ก่อนสิ้นเหมือนท่านบอกว่าเนี่ยดวงเราเนี่ยต้องไปทำเรื่องของแบบเราต้องคือเราจะทำงานใหญ่เราต้องเป็นหมุดหมายเหมือนมีเป็นแลนด์มาร์คให้เป็นให้คนเป็นที่พึ่งทางจิตใจจะได้รวมคนได้สร้างบุญได้เยอะโอเคก็เลยทำตามพ่อครูตั้งแต่นั้นก็คือค่อยๆประกอบกันเรื่อยๆหลังจากทำสารพันมูครับเพราะฉะนั้นก็เลยสร้างองค์พญาวาสุกรีนั่นที่เป็นองค์พญาวาสุกรีเนื่องจากว่าท่านเป็นสายธุรำของพราหมณ์ด้วยครับ
ค่ะ
พราหมณ์ที่จะมีสายที่เขาถอดเสื้อ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็มี
<unintelligible>
ด้ายขาวๆนี่คือสายธุรำก็คือพญานาค
อ่าฮะ
พญาวาสุกรีนาคราชเพราะฉะนั้นเราเป็นตัวแทนอของเรื่องของศาสตร์ต่างๆที่มีโหราศาสตร์เรื่องของศาสตร์ต่างๆที่เป็นของโบราณแล้วเรานำกลับมาเล่าใหม่เพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าอยากให้เป็นศาสตร์ที่เชื่อถือได้แล้วก็คนสามารถไปปรับใช้เป็นสัมมาอาชีพได้เพราะที่ผ่านมาก็ทำคอร์สไม่ว่าจะเป็นไพ่พรหมยานสัญจรทำเรื่องของคอร์สโหราศาสตร์บ้านเลี่ยมพิชรัตน์หรือว่าทำคอร์สต่างๆที่แบบแม้กระทั่ง TikTok เราก็ทำคอร์สว่าเอ้ยเราไปเรียนมาแล้วสามารถอธิบายได้ตั้งใจให้เป็นเหมือนกับที่เนี่ยเป็นเหมือนตักกศิลาที่แบบ up to the date นะครับ
ไม่ได้เข้าแบบนิมิตเหมือนคนอื่น อะไรอย่างงี้ ไม่ใช่ใช่ไหม?
นิมิตใช่ไหมครับอ๋อถ้าเป็นสายแบบว่าเรื่องอภินิหารหน่อยก็จะมีแบบพอมาถึงที่เนี่ยก็เจองู
อืม
เหมือนงูสีเขียวๆท้องเป็นแบบสีฟ้าๆ แล้ววันรุ่งขึ้นงูสีเดียวขนาดเดียวกันก็ไปอยู่ที่บ้านซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้ก็รู้สึกว่าอ๋อคือเหมือนกับสั่งมาตั้งแต่พ่อครูแล้วก็มีเรื่องเนี่ยเรื่องต่างๆประกอบกันมาเรื่อยๆครับ
อะไรถึงขั้นเป็นแรงศรัทธาได้ขนาดนั้นครับ
โอเคความตั้งใจครับเพราะถ้าเกิดเราทำให้เป็นแลนด์มาร์กเนี่ยหนึ่งจะเห็นได้ว่าวันนี้เห็นว่าผู้คนมารับทานเห็นได้ว่าไปช่วยที่ผ่านมาเนี่ยอ่ะอย่างเราปล่อยปลาตรงนี้หลายตันละ
เออ ค่ะ
แล้วก็ที่ตรงนี้ก็มีการให้ทานสำหรับคนในทำในนามมูลนิธิด้วยครับชื่อมูลนิธิจักรวาลบุญเพราะฉะนั้น ทำตรงนี้ให้ให้ทานคนได้เป็นพันครอบครัวแล้ว
อืม
ถ้าว่าในชุมชนแถวนี้เราสามารถช่วยคนได้คือมันเหมือนกับที่ผ่านมาอยู่ในวงการด้วยแล้วก็โชคดีที่พออยู่ในวงการคนเห็นคนรู้จักเมตตาเราก็เลยสามารถช่วยคนได้พอสมควรเลยครับ
ผ่านไปผ่านมาก็ยังสามารถแบบมาแวะขอพรขอ
จะมีการ
โอ้มาได้เลยก็มามาจริงๆแล้วเปิดยี่สิบสี่เลยครับก็สามารถมาขอพรได้เพียงแต่ว่าอย่าไปง้างท่าน <laughs> อย่าไปกราบเพราะว่าบางทีบางคนอ๋อขอหักนิดนึงไม่ไม่ไม่
องค์ใหญ่ที่สุดด้วย
มีบางคนบอกขอเคี่ยวหน่อย
เออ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 
นึกออกปะขอ
ไม่ได้เนาะ
เกล็ดท่านอะไรเงี้ยก็ขอด้วยความเคารพว่า
อย่าไปท
บริเวณพระรำพิธีก็ไม่ได้ให้ให้คนขึ้นไปเดี๋ยวจะทำที่กั้น แล้วก็ไม่ได้อยากให้คนมาแบบของที่ระลึกเนาะเรามีของมูลนิธิที่สมมติอย่างเช่นอย่างเงี้ยเราทำแล้วก็ทำเข้ามูลนิธิเช่าได้เลยเป็นหลักร้อยทำบุญตั้งใจแบบเอาเรียกทำบุญเต็มที่เลยครับ
คือ
แต่อย่าไปทำให้ท่านเสียหาย
อย่าทำให้ท่านเสียหายให้ท่านอยู่ปกปักรักษาผู้คนได้แม้ผมเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ของท่านไม่อยากให้คุณต้องกลับมาคืนอะไรเงี้ยอย่าเลยอย่างเงี้ยครับ
คือพี่บ๊วยตั้งใจว่าเออจะไม่ไม่อยากให้แบบเป็นแลนด์มาร์คที่งมงายแต่เป็นแบบเป็นสะพานบุญให้แบบเปิดอะไรอย่างงี้
โอเค ผมกลัวนี่มากที่สุดเลยจะเห็นได้ว่าเสาแล้วขึ้นเป็นลักษณะเป็นเสายอดดอกบัวดอกบัวแทนพุทธศาสนาอยู่แล้วและบนยอดสุดเนี่ยเมื่อวานนี้มีพิธีสงฆ์เนาะก็คือเราอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุระดับเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์นะครับพระพรหมวชิรมุนีท่านมาทำพิธีให้คือท่านเป็นอารามหลวงเนาะเพราะฉะนั้น พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยก็คือรับมาจากพระอาจารย์วอ คือโชคดีมากและเราแบบ เราสายมูเนาะเราก็ถือว่าไปไหว้พญานาคมีแบบว้าวพญานาคหรือไปเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท้าวเวสสุวรรณอะไรต่างๆเหมือนมีมหัศจรรย์แต่เนี้ยเรามหัศจรรย์ พระบรมสารีริกธาตุบารมีพระพุทธเจ้าคือตอนรับมอบมาพระอาจารย์วอพูดว่าเอาให้เก้าเม็ดนะแต่พอมาเปิดจะใส่พระอบอะบรรจุอะสิบ มีรูปชัดเจนถ่ายไปด้วยสิบเม็ด เสด็จมาเฉยแล้วพอวันที่จะขึ้นไปจริงๆอะความตั้งใจเปิดมาเอ้า เหลือเก้า นี่คือเห็นกับตาตอนที่เปิดอยู่กับพระด้วยแล้วก็อยู่ทีม รู้สึกว่าโอ้บารมีพุทธเจ้าเหมือนกับปีนี้ตั้งใจนำเสนอเรื่องราวพุทธศาสนาให้คนเป็นแบบสรณะคือหนึ่งความเชื่อต้องมาต้องมีศรัทธาก่อนคือบางคนบอกว่าไม่มีศรัทธามันต้องมีศรัทธาก่อนครับและเป็นประตูหนึ่งที่จะเปิดสุดท้ายแล้วบนยอดสุดคือพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งครับจะเห็นได้ว่ายอดบนมีพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็มีพระนาคปก
อืม อย่างการสร้างบุญใหญ่ของพี่บ๊วยเองอะค่ะตั้งใจเพื่ออะไรบ้างอะพี่พี่บ๊วย
ในการสร้างตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
อย่างน้อยอย่างที่บอกเรื่องของศาสตร์โบราณผมเวลาทำอะไรผมตอนนี้มันมีประสบการณ์สอนเราเนาะเรื่องดราม่าเรื่องอะไรต่างๆบางทีเราอ่ะไม่ใช่ไม่ดูเรื่องประวัติศาสตร์แต่บางครั้งอ่ะเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย เราเขาเรียกว่าเป็นเหมือนประสบการณ์สอนให้เรามีเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันเวลาเราทำอะไรอยากให้เป็นเรื่องของศาสตร์โบราณจริงๆเพราะฉะนั้นเราจะเลยทำสารพันมูครูบาอาจารย์เราเยอะมากสายพิฆเนศจันเชียงมีพราหมณ์อ่ามีพราหมณ์จริงๆมีแบบครูบาอาจารย์จริงๆอย่างวันนี้มีประกอบพิธีเป็นอ่าบ้านโหนเลี่ยมพิชรัตน์อย่างนี้ครับซึ่งเป็นลูกของพ่อครูพราหมณ์ปอเลี่ยมพิชรัตน์ซึ่งก็แบบพอ สายโหราศาสตร์หรือสายครูบาอาจารย์เนี่ยหรือว่ากระทั่งบ้านเลี่ยมพิชรัตน์หรืออ่าไพ่พรหมยาอย่างเงี้ยครับเวลาเป็นครอบครัวเขาจะแบบดูแลกันทำดีๆผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักครับ
อย่างตัวเป็นพี่บ๊วยเองขอขออะไรเป็นพิเศษบ้างไหมคะพี่
ขอคือหนึ่งที่ตรงเนี้ยอันนี้สำหรับผมเลยนะใครที่ตั้งใจจริงๆชีวิตลำบากมีความทุกข์อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนพญาวสุกรีท่านกวนเกษียรสมุทรอ่ะต้องออกแรงถึงได้ของพิเศษ ขอบารมีท่านให้เรามีฮึบมีกำลังเพราะชีวิตพี่อ่ะฮึบมาหลายรอบแล้วมันต้องฮึบถ้าไม่ฮึบไม่ใช้แรงตัวเองก็จะเขาเรียกว่า ทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มู ยี่สิบ
อืม
จะได้เป็นแรง ยี่สิบ เนี่ยส่งผลถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตของเราครับ
อย่างเรื่องสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยเรื่องนี้ก็ขอด้วยไหมครับพี่?
โอ้ ช่วงปลายปีที่แล้วเกือบตุยนะเราเคยได้เจอกันเกือบตุยจริงๆมันพอนั่งนึกเราอธิษฐานว่ามันเหมือนแบบคิดในใจว่าถ้าชีวิตนี้ไม่มีประโยชน์ก็ขอให้หลับไปเลยตอนดมยาสลบแต่ถ้าเกิดตื่นขึ้นมาแล้วถ้ายังมีประโยชน์สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ก็ขอให้ตื่นขึ้นมาก็ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าสำหรับเราอาจจะคิดว่ามโนก็ได้อะเราคิดว่าเรื่องนี้มันทำสร้างแรงบันดาลใจเราว่าเวลาตื่นขึ้นมาแล้วเราเราได้มีโอกาสสร้างประโยชน์สร้างเห็นรถเข็นคนมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เราทำได้
ทุกวันนี้คิดว่าชีวิตมันไม่แน่นอนแล้ว
โอ้โหแน่นอนไม่แน่นอนคือชีวิตแน่นอนคือไม่แน่นอนแน่นอน
เออ เออ
นึกออกไหม
ๆ ๆ
คนบางคนเป็นมหาเศรษฐีวันหนึ่งก็เปลี่ยนไปได้ต่อให้เป็นมหาเศรษฐีเขาก็มีความทุกข์เราเลยอย่างที่บอกว่ายึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งครับ
อืม การใช้ชีวิตของพี่บ๊วยทุกวันนี้ยึดอะไรเป็นสำคัญนะพี่ ครอบครัว ชีวิต หรือว่าแบบต้องมุ่งมั่นทำงาน แต่สร้างแต่บุญ
โอเค
หรือว่ายังไงครับพี่?
โอเค ยึดก็คือว่าสิ่งที่ผมนะคือตอนนี้หนึ่งในทางโลกเราก็สร้างให้มันเติบโตเหมือนต้นไม้เนาะอีกด้านหนึ่งเราก็ต้องหยั่งรากตัวเองคือไม่ต้องไปมองใครผมมองตัวเองจากเวลานั่งสมาธิจากเวลาสวดมนต์เพื่อมองตัวเองว่าเราพอมองตัวเองมันพอเรามีสติเรามีสมาธิเรามีสติปุ๊บเราจะเห็นว่าสิ่งที่เราทำมาเราก็สามารถให้คะแนนตัวเองได้ว่าทำสิ่งใดทำผิดพลาดสิ่งใดทำเพิ่มเติมได้อีกสิ่งเหล่านี้พอเราทำจากตรงนี้มันดีจากข้างในโดยที่ไม่ได้ไปหวังพึ่งแบบกำลังใจจากภายนอกวันหนึ่งลูกเขาโตเป็นสาวโตเป็นหนุ่มก็ไปข้างนอกคือวันนี้เราพึ่งพาตัวเองอย่างรากในตัวเราให้ได้ก่อนพอเราแข็งแรงผมเชื่อว่าอันนี้จะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้สนใจตัวเองก่อนให้รู้เฉพาะตัวก่อน
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราคิดได้หลังจากที่เราผ่านวิกฤตที่เรียกว่าอาจจะตายไปแล้วก็ได้เลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็ก็ใช่เลยครับช่วงนั้นไม่อยากทำอะไรเลยไม่ไม่เบื่อโลกเลยครับเชื่อว่าเบื่อโลกเหมือนถ้าเป็นภาษาทางแพทย์ก็เบิร์นเอาท์
ครับ
อ่า
แต่ตอนนี้ก็เหมือนสุขภาพก็กลับมา
ใช่ก็พยายาม
สมบูรณ์แล้วเนาะแล้วตอนนั้นยังจะยังผอมอยู่เลย
พยายามปรับใช่ใช่ก็ปรับกินเข้ามาวันนั้นก็จัดเรื่องออกกำลังกายเรื่องต่างๆครับ
ยายังต้องแบบไหมครับ อยู่ไหมครับ?
ยาเดี๋ยวจะไปหาหมอก็ล่าสุดเนี่ยหมอบอกว่าฝีที่มันอยู่เนี่ยมันหดลงแล้วก็ยาฆ่าเชื้อที่ให้กินเพิ่งกินจบไปเนี่ยก็ดีขึ้นเป็นการรักษาที่ยาวนานที่สุดในชีวิต
อา
<laughs> ก็นอนโรงพยาบาลตั้งหลายวันเนาะเป็นสิบวันเนาะแล้วก็กินยาต่อเป็นเดือนแล้วกินยาไปหาหมอเสร็จปุ๊บก็กินยาต่ออีกรอบสอง
ครับ ฝีนี่เองนี่มันมีโอกาสที่มันจะแบบขึ้นมาอีกไหมพี่บ๊วย หรือว่า
มันมันเหมือนลิซีดวงเนาะตัดไปแล้วมันก็เป็นได้อีกทุกอย่างมันเหมือนกันเพราะว่าชีวิตคนเราเคยเห็นคนแบบประสบอุบัติเหตุใครจะคิดว่าหน้าคนเรามันจะบวมได้ขนาดนั้นมันเป็นแบบนั้นแหละครับเชื่อว่าเป็นแบบนั้น
ทุกวันนี้มันมันเล็กลง
เล็กลงฝ่อไปเลยครับ
อ๋อฟอร์มันหาย
ใช่ก็ฝ่อไปเลยแล้วถ้าเกิดเราไปใช้ชีวิตที่มันแบบอะไรต่างๆเหมือนเดิมก็อาจจะเป็นไปได้อีก
มันจะขึ้นมาในจุดเดิม
ยัง
หรือว่ามันจะแบบโอกาสค่อนข้าง
ไม่แน่ใจเลยครับอันนี้ไม่แน่ใจเลย
แต่ยังต้องทานยาบ่อยขนาดนี้ไหม?
ตอนนี้ทานเนี่ยยาหยุดแล้วครับเดี๋ยวจะไปหาหมอต้นกุมภาพันธ์เพื่อตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไง
ครับ ครับ
การใช้ชีวิตของพี่บ๊วยมันเปลี่ยนไปขนาดไหน นอกจากการนอนของพี่บ๊วยที่พี่บ๊วยบอกว่าเปลี่ยนไปแล้ว
โอเค ผมตอบได้เลยว่าตอนนี้คำว่ายึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเนี่ยผมเปลี่ยนไปเลยอย่างเช่นตอนนี้ช่องส่องผีเขาจะกลับมาทำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าการกลับมาทำครั้งนี้ ผมไม่ขอทำด้วย
อ่า
หนึ่งเนื่องจากว่าผมรู้สึกว่าแต่ละคนมีหน้าที่ต่างกันถ้าเกิดเขากลับมาทำแล้วสามารถช่วยคนได้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแต่ตัวผมเองเนี่ยใดๆทั้งสิ้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอสถานที่หรืออยู่เบื้องหลังผมจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นผมขอสร้างในมุมมองความเชื่อของผมเรื่องราวของสารพันมูเรื่องราวของยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเพราะผมเห็นแล้วว่าบุคคลในพุทธศาสนามีเรื่องว้าวมีเรื่องปาฏิหาริย์มีเรื่องอะไรอย่างนี้เยอะเลยครับสนุกครับ
มันไม่เกี่ยวกับว่ามันมีปัญหาอะไรที่มันยังคงคาใจอยู่ใช่ไหมพี่บ๊วย
อะไรส่วนตัว
โอ้ปัญหามันมีทุกที่แหละครับเพราะฉะนั้นจะบอกไม่มีปัญหาเลยก็ไม่ตอบไม่ถูกก็ง่ายๆว่า อ่าเราแยกกันทำหน้าที่แล้วก็ต่างคนก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จ
คือพี่พี่บ๊วยก็หยุดยุติในบทบาทในส่วนของช่องส่องผีไปเลย
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็ว่าจะถอนออกมาจากบริษัทเลยครับ
อืม พี่บ๊วยมีโอกาสจะ
คือคือไม่ได้เป็นในหนึ่ง
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
หุ้นแล้ว
จะได้ไม่เกี่ยวกันชัดเจนไม่งั้นเนาะใช่ไหมมันก็คาราคาซังสุดท้ายได้ผลประโยชน์อะไรผมไม่อยากให้ยินดีอย่างนี้
ก็คือเราก็เดินมาสายมูเต็มที่
สายมูที่เป็นมูแบบมุนิน <laughs> ก็คือพระพุทธเจ้า
อ่า
กลัวมันจะมีผลตามหลังไหมเออคนจะไปสืบเสาะว่าเออทะเลาะกันแบบรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยแล้วจนแบบต้องแยกออกมาขนาด
โอ้ ผมอยู่กับใครอยู่ที่ไหนก็คนจะแล้วแต่คนจะพูดพูดในด้านไม่ดีก็มันก็เป็นตามนั้นแล้วแต่คนจะมองเหมือนของชิ้นเดียวใช่ไหมครับมองได้หลากหลายมุมแล้วแต่คนมองครับแต่เรารู้ว่าเราเป็นยังไง
อืมแต่เราก็มาทำช่องของเราเอง
ใช่
เลยใช่ไหม
อู้เรามีเพื่อนเยอะจะเห็นได้ว่าวันนี้คนมาเยอะแยะมากมายไปหมดนี่น้องส้มตาทิพย์มีคุณหนึ่งนาคาก็มามีอะไรเงี้ยเมื่อวานนี้มีอาจารย์ลูกแกะโอ้โหเยอะแยะวันนี้มีอาจารย์ยอด เบอร์มงคลอะไรเงี้ย เยอะเลยครับ
ขอถามอีกนิดนึงคือพี่บ๊วยคือทุกวันนี้มันสายมูมันเยอะมากแล้วหลายคนไม่รู้ว่าต้องมูยังไงมูให้ถูกมูที่ถูกต้อง
โอเคฟังผมนะครับผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มูมากๆแล้วก็ทำเรื่องถ้าเรียกว่าศาสนาพุทธก็จะเป็นผีพราหมณ์พุทธผมทำมาแล้วผีพราหมณ์ก็ทำชัดเจนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เหนือที่สุดเลยไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงคุณทุกข์อยู่แล้ว ขอให้มูประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปใช้ชีวิตไปทำลงมือทำมาหากิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กิมมิคแล้วเวลามีความทุกข์พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถ้าเราพึ่งได้จริงๆเราจะไม่ทุกข์เลยครับเราจะไม่ไปมูอะไรขนาดนั้นเลยครับ
อืม
ช่วงนี้กระแสชงเชิงเข้ามาแรงพี่บ๊วยเชื่อเขาบ้างไหมครับพี่
นี่คือ
ก็ที่ร้านนี่ชงเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกาแฟ
กาแฟ
ไม่ใช่ไม่ไม่
ชา
ชา
คนละ
ชา
เขียว
อย่างคนละอย่างค่ะ
เขียว ก็ชงอยู่ตลอด The Mood Test เข้าของซะอย่างนั้น
เออ
โอเค
ได้เลิศ
ปีชงเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้เคยดูเคยถามเรื่องลัคนาถูกไหมเวลาดูจริงๆบางคนสับสนไม่รู้ลัคนาตัวเองคืออะไรลัคนาคืออย่างที่เวลาหมอดูพูดเนี่ยลัคนาราศีนั้นบางทีเกิดเดือนนี้อาจจะไม่ใช่ลัคนานี้ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราลัคนานี้แล้วดูดวงตัวเองว่าดาวนี้โคจรดาวนี้เข้า อ่าเข้าพบเรียกว่าวินาศคือวินาศาเตรียมตัวเลยก็เตรียมตัวระวังให้มีสติเพราะฉะนั้นการดูโหราศาสตร์มีดูแบบให้มีสติเป็นเครื่องป้องกันครับจะได้เดินทางไหนจะได้ระวังใครที่ลงวินาศาสตร์นี่ก็ให้ระวังสมมติมฤตยูเลขศูนย์ไปอยู่เรื่องของการเงินก็ให้ระวังการใช้จ่ายอันนี้คือแฟกต์มากๆเลย
อืม
แค่เตือนใช่ไหมคะพี่บ๊วย
คือลงนี้มันจะทำให้เรารู้สึกแบบช่วงนี้อยากใช้ตังค์
อ่า
ช่วงนี้ทำยังไงดีนะสติสตังค์ไม่ค่อยมีเราก็ต้องใช้ใช้ใช้อ่ะพออยู่นี่ปุ๊บตั้งสติไว้อาจจะเขียนเตือนตัวเองไว้หัวนอนตื่นมาปุ๊บเจออยู่ระวังเรื่องใช้ตังค์อันนี้ช่วยได้ครับ
อืมการชงและใช้เงินแก้ปัญหาเรื่องดวงอ่ะพี่บ๊วยมันคือทางออกที่ดีไหมพี่บ๊วย
อ๋อ กำลังจะเข้าเรื่องนี้ใช่ไหมครับก็จริงๆคุณไพวันพูดได้ดีมากเลยนะครับคือจริงๆแล้วใช้เงินแก้ปัญหาอันเนี้ย คือผมอะไม่สามารถตัดสินแทนใครได้ เพราะฉะนั้นทำแล้วสบายใจไม่ลำบากทำนะครับ เกี่ยวไม่เกี่ยวเป็นตาเรามองไม่เห็นตาเนื้อเรามองไม่เห็นถ้าเราพูดจริงๆเนี่ยเราพูดระดับควอนตัมฟิสิกส์เลยนะเขาบอกว่าโมเลกุลที่มันเล็กที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นอนุภาคนะมันเป็นคลื่นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยู่ๆเนี่ยไมค์อาจจะหายไปใน black hole ก็ได้นึกออกไหมมันไม่ได้อยู่คงที่ตลอดไปเพราะฉะนั้น มันมีเรื่องต่างๆที่เราไม่รู้เยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าทำมาแล้วสบายใจสบายใจเกิดบุญแล้วบุญคือแรงสั่นสะเทือนที่มันสูงสูงปุ๊บ พอเราสบายใจปุ๊บเรายิ้มสมมติเจอนักข่าวเรายิ้มเราก็จะอ๋อยิ้มทำไมมึงบ้าเปล่าไม่เป็นไรแต่พอเรายิ้มไปเรื่อยอ๋อเขาคงหวังดีกับเราอ่ะสรุปแล้วเราไม่ได้บ้าเราเป็นคนที่พลังงานสูงเพราะฉะนั้นเวลาพลังงานสูงพูดดีๆสิ่งดีๆก็จะวนกลับมาหาเราเองครับ
มันอยู่ที่เจตนามากกว่า
อืม
ถูกต้องครับ
เนาะว่าเจตนาดีอะไร
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราฟันธงใครไม่ได้เลยครับสำหรับผมแล้วก็ว่าใครไม่ได้เลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไปยืนใส่รองเท้าจริงๆว่าเขาเจอกับประสบการณ์อะไรอยู่ครับ
อย่างทางกลับกันก็มีธุรกิจที่เปิดมาเพื่อที่จะเอามารองรับคนที่เชื่อในเรื่องของชงอะไรแบบเนี้ยตลอดเหมือนกันนะพี่บ๊วย
ก็ดีแล้วครับถือว่าเป็นเทรนด์ถือว่าเป็นเทรนด์จริงๆครับธุรกิจสายมูอย่างตอนนี้ผมเองก็ทำจริงๆนะเพราะว่าผมทำอย่างเช่นไพ่พรหมยานทำสัญจรเปิดไปตามต่างจังหวัดต่างๆเนี่ยเพื่ออะไรครับเพราะว่าคนได้มีรายได้อย่างวันนี้ลองดูได้หมอดูเหล่านี้เป็นลูกศิษย์ที่ผมเปิด คอร์สในออนไลน์บ้างมีเปิดในตามต่างจังหวัดบ้างเขามาดูว่าแต่ละคนก็ดูแม่นแสดงว่าเขามีอาชีพเพิ่มมีความมั่นใจมีที่ปรึกษาตัวเองเพราะบางทีเราไปปรึกษาหมอหมอไม่ว่างเงี้ยอย่างอาจารย์พรหมยานจะปรึกษาทีตอนนี้ยาวไปถึงพฤษภาอะไรเงี้ย ทั้งนั้นได้คิวละห้าพันอย่างเงี้ยก็ยาวไปถึงพฤษภาอ่าเรียนไหมดูพึ่งพาตัวเองไหมอะไรเงี้ยก็เมื่อกี้ก็เห็นว่าผมก็เปิดดูกับน้องครีมอยู่ก็สนุกสนานกันไปก็ถือว่าเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองอ่า
ตอนนี้เรียกเราเป็นหมอดูได้เลยไหม
ได้ครับเป็นหมอดูได้ได้ดังหลายแสนแล้วนะจากการดู ดูไพ่ดูไพ่พรหมยานดูบ้านเวลาผมทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าเปิดสอนอะไรผมต้องเรียนก่อน
เอ
ก็คือเหมือนทำพิธีกรเราต้องเข้าใจถ้าไม่เข้าใจไม่อยากโชว์โง่ออกรายการถามแบบ เฮ้ยมึงรู้ปะเนี่ยมึงไม่รู้จริงแล้วมึงมาทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัวศึกษามานานแค่ไหนแล้วคะเกี่ยวกับเรื่องการดูไพ่
โอ้ตั้งแต่ทำสารพันมูอย่างที่บอกแล้วว่าทำสารพันมูปุ๊บเจตนาก่อนเจตนาเราตั้งใจแบบนี้ตั้งใจให้เป็นที่พึ่งของคนเหมือนองค์พญาวาสกรีนาคราช พอตั้งใจเสร็จปุ๊บ direction ทิศทางมันมันไปเองครับ นะตั้งใจให้เราไปแบบระดับสูงพึ่งพาพระรัตนตรัยแบบหลุดออกไปจากโลกเลยที่ไม่ต้องเพราะมันก็ทุกข์ถูกไหม
เออ
วันนี้ก็ทุกข์ไอ้จะใส่เสื้อสีนี้ดีไหมเหมาะกับวันมงคลหรือเปล่าโบอันนี้อาจจะเล็กไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ มีคนทักคนหนึ่งมาว่าเราอาจจะทุกข์ทั้งที่กูว่ากูสวยแล้วนะมีคนว่ากูไม่สวยเอาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วใดๆก็ตามมัน
เออ
ถ้าวันนี้เรา อย่างลากเข้าไปหาตัวเองอยู่กับตัวเองแทบไม่ต้องไปส่งใจออกไปข้างนอกมันก็ไม่ทุกข์แล้วครับ
อืมพอเป็นคนดังเองกับการที่มาดูเรื่องความเชื่อแบบนี้พี่บ๊วยมันก็จะมีสองแง่เหมือนกันที่ถ้าเกิดตรงก็คือควรจะนับถือไปเลยถ้าเกิดไม่ตรงคนก็จะไปพูดได้เหมือนกัน
อุ้ยคนดูสามสี่รอบแล้วนะคนเดียวกันน่ะ
เออ
เพราะว่าดูแพงราคาน้อย <laughs> เวลาน้อยยอกเขาดูมาหลายรอบคือดูว่าตรง
เออ มันมันมันกดดันไหมพี่พี่บ๊วย
คือหนึ่ง การดูดวงโหราศาสตร์ก็อย่างที่บอกมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
อืม
นอสตราดามุสยังเขียนเป็นกรเลยถูกไหม
อืม
ใช่ไหมครับขนาดแม่หมอที่แบบตาบอดเนี้ยเขาก็เขียนเป็นปุ๊บแล้วคนตีความเองเพราะฉะนั้นโหราศาสตร์คือการล่วงรู้การโคจรของดวงดาวส่งผลต่อชีวิตแต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าวันนี้เราจะเหนือดวงจริงก็คือพึ่งพาพระรัตนตรัยแต่ถ้าวันนี้เรายังพึ่งพาตัวเองไม่ได้ก็พึ่งข้างนอกก่อนเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเต็มที่ส่งผลต่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอเติมได้แล้วปุ๊บในขณะที่ไปมูด้วยก็ดูใจดูตัวเองโอ้ พอเรามีสติอยู่กับตัวเองแล้วโอ้เรามูมากไปเราจะให้คะแนนตัวเองได้ว่าโอ้ยโอ้ยเรามานั่งดูซิเราเสียตังค่านี้ไปเท่าไหร่แล้วโอ้เป็นแสนแล้วอาจจะต้อง
เอาก่อน
เกิด พุทธิปัญญาเองว่าเราไม่ควรไป ทุ่มทุนขนาดนั้นก็ได้อย่างเงี้ยครับ
โอเค
ใดๆคือมีสตินะพี่บ๊วย
เรียบร้อยครับ